เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกชมทุกคนด้วยนะครับผมก็นี่เกม Demon Slayer Dawn นั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเกมนี้กันเลยนะครับผมเนื่องจากเราเนี่ยเล่นนารูโตะมาหลายเกมแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตมาเล่นเกม Demon Slayer กันบ้างนะครับผมก็จะชื่อเกมว่า Demon Slayer Dawn เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมจากแอป X เจ็ด Game กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหมาใหม่เลยนะเนี่ยแบบนี้ทุกคนจะเป็นภาคปราสาทและขอบเขตหรือเปล่าครับเนี่ยโอเคตรงนี้นะเดี๋ยวเราลองมาสู้กันเลยกันอ่าเราข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับทุกคนจะเป็นเกมแนว idle นะเท่าที่เห็นนะครับทุกคนเห็นไหมอ่าเราก็จะปล่อยเขาเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับผมนี่กด skill ได้ด้วยนะครับอ่าน่าจะ turn-based ด้วยนะครับทุกคนไม่น่าจะเป็นอันเนี้ยทุกคนเออเหมือนเป็น tactic นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเล่นกันนะครับผมผมก็มาเล่นครั้งแรกนะก็ปล่อยมันสอนไปก่อนนี่อัปเกรดตัวละครได้นะผมแล้วภาพมันดูแบบใหม่ๆด้วยนะทุกคนปกติแบบว่าเขาจะรีเมคเกมสไตล์เนี่ยทุกคนอ่าแต่ว่าภาพมันจะซ้ำๆกันนะแต่ว่านี่จะเป็นเกมใหม่เลยนะผมผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยทุกคนหูยบอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเรากดคูณสองคูณสี่ได้ไหมคูณสี่น่าจะยังไม่ได้นะแต่ว่าเราจะเร่งตัวเร็วเกมได้เห็นไหมตัวเกมเนี่ยเราสามารถเร่งได้จากของ เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด Game เองเลยนะครับไม่ต้องรอเร็วถึงเลยทุกคนเพื่อความเร็วของเกมนั่นเองเราก็เดินไปเรื่อยเลยนะทุกคนโอ้โหผมเล่นเพลินมากนะผมเป็นคนชอบดูเกมมันตีกันเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่ต้องกดอะไรมากนั่นเองนี่ดู skill โคตรสวยซะด้วยนะครับผมทั้งทันจิโร่ของเรานั่นเองอ่าลุยกันต่อเลยนะต่อไปเหมือนจะเจอบอสแล้วนะผมอ่าเป็นกียูนั่นเองนะครับผมอยากจะดู ulti ของกียูเป็นยังไงทุกคนมาโอ้โหใช้ ulti แล้วทุกคนเราไหวไหมเนี่ยเนซึโกะตีเข้าไปสวยครับทีนี้ทันจิโร่ปานวาลีครับผมที่จริงยังใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ตามเนื้อเรื่องแต่ว่าเป็นตัวละครให้เราใช้ไปก่อนนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบรวดเร็วนะครับผมเพื่อได้เลเวลกันอย่างรวดเร็วนะทุกคนอ่าประมาณนี้ทุกคนอัพเนซึโกะกันต่อเราเป็นไงยาวนะผมเล่นกันครั้งแรกเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะกับต่อสู้ต่อเลยอ่าตีอสูรไปนะครับตอนนี้เนซึโกะซัด skill เข้าไปจังหวะนี้กดคูณสี่ได้ยังน่าจะยังไม่ได้นะครับแต่ผมอยากดูว่าระบบสุ่มในเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมเพราะว่ามันจะให้ตัวละครเก่งๆเราไหมนะทุกคนอ่าตอนนี้เราก็เก็บของไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีระบบอะไรขึ้นมาให้เราเล่นนะอ่าตอนนี้ได้กิยูเข้ามาอยู่ในทีมแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าน่าจะเป็นตัวให้เรายืมนะครับทุกคนอ่าซัด skill ทันจิโร่เข้าไปเนซึโกะยัด skill เข้าไปต่อไปตามด้วยกิยูครับผมโอ้โหค่าแตกนิดนึงโอเคเรียบร้อยนะครับผมน่าจะฟันกันแบบชิวๆนะครับลุยกันต่อเลยกิยูครับผมอสูรตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับกิยูปาดไปทีเดียวโอ้โหน็อกเลยนะครับผมซากอนจิมาแล้วนะเป็นเนื้อเรื่องของเกมนั่นเองนะครับก็สามารถแปลภาษาได้นะในเกมก็จะใช้การแปลภาษาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะอัพ patch ตรงนี้ได้นะกดเริ่มปุ๊บเราสามารถหาภาษาของเกมได้จะมีภาษาอิงให้นะครับผมแต่ว่าตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะต้องบอกก่อนนะครับ โอเคแต่ปรับเป็นอังกฤษก็ได้นะเพราะว่าอังกฤษน่าจะอ่านง่ายกว่าภาษาจีนนะผมสำหรับหลายๆคนนะโอเคแต่ผมยังไม่ปรับกันแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเรื่อยๆนะครับ ภาษาไม่ใช่อุปสรรคของการเล่นเกมเออแต่ถ้ามีไทยมันก็ดีกว่านะเนี่ยก็ตั้งชื่อได้เลยนะผมก็จะสุ่มชื่อไปเลยนะครับ อ่าตั้งชื่อตัวละครของเราก่อนนั่นเอง นี่โอเคประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ยู ไอ ของเกมนั่นเองนะครับผมหน้าเกมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันตอนนี้ปล่อยให้มันสอนไปก่อนนะอ่านี่จะเป็นหน้าของการสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับอ่าสุ่มฟรีได้นะครับผมแต่เราทำตามเกมก่อนเนาะโอเคสุ่มสิบครั้งมาดูซิว่า สิบครั้งแรกเนี่ยช่องผมจะได้อะไรนะไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับ น่าจะเหมือนกันนะปกติสุ่มครั้งแรกนะครับ อืมอันนี้เศษหรืออะไรครับเนี่ย โอ้โหได้น้องเป็นเอ่อ ซินอิสึมานะครับผมโอเคสวยเลยเฮ้ยสีทอง ตัวอะไรครับคุณผู้ชมเหมือนกันไหมเนี่ย อ่าได้เป็นตัวนี้มาโอ้โหครบแก๊งเลยนะครับทุกคน สวยครับแบบนี้ได้สีทองมาหนึ่งตัวนะกับเอ่อเซนิสึมาอีกหนึ่งตัวนะบอกเลยว่าครบแก๊งเลยนะทีนี้อ่าเราอัพตัวสีทองกันก่อนนะครับคน ไป ตามด้วยโอ้โหมันไม่ให้เราอัพเซนิสึอะเซนิสึได้ตัว main ผมเลยนะคุณผู้ชม เซนิสึกับเรนโกคุนะครับ ใส่ไปอีกตัวหนึ่งไม่ได้หรอโอ้โหมันต้องให้มันสอนก่อนนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ตัวนี้มา สวยครับฟันฟันฟันดู ultimate ครับผมโคตรเท่ ซัดเข้า skill เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมน็อกไปเจอน้องเนซึโกะปิดฉากนะครับผมจบเลย ลุยกันต่อนะทีนี้เราก็ใส่เซนิสึได้แล้วป่ะโอ้โหมาแล้วเซนิสึอยากเห็น skill เซนิสึครับทุกคน ไป โอ้โหอันนี้จัดก่อนเลยครับผม เซนิสึผมจะได้ออกโรงไหมทุกคน โอ้โหเซนิสึไม่ทันได้ออกโรง จบเกมนะฮะ อ่าทีนี้น่าจะรีวิวได้แล้วนะครับผมโอเคมันสอนเราจบแล้วนะแบบรวดเร็วมากนะเกมนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู ทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้อ่าสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมขอดูก่อนว่าเราได้อะไรนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับผมแล้วให้เราเนี่ยคอยดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับอ่าสีทองมาหนึ่งตัวนะตัวนี้ โอเคแล้วเราถึงจะค่อยรับได้ทีหลังนะครับผมเราต้องเล่นเกมให้ผ่านด่านก่อนนะถึงจะรับได้อุ้ย โอเคนะครับ มามา ขอเสาหลักได้ปะ อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยปานแมลงหรือเปล่าโอเคมันไม่ค่อยเหมือนนะน่าจะปานแมลงแหละ โอ้โห สีทองมาตัวแรกแบบนี้นะครับผมไม่มีเสาหลักเลยครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาเลือกนะผมน่าจะเลือกตัวนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะต้องเล่นผ่านด่านก่อนน่าจะเป็นการสุ่มพันครั้งนะคนก็สุ่มได้เรื่อยๆเลย ต่อไปอันนี้เป็นอะไรอ่ะต้องผ่านด่านก่อนอันนี้เป็นของของขวัญน่าจะเป็นแพ็คเติมนั่นเองนะทุกคนก็จะมีเงินให้นะเริ่มต้นที่หกหยวนเลยนะก็ผมจะได้พวกของแดงต่างๆมาอัปเกรดตัวละครของเราได้นะ อ่ะส่วนอันนี้จะเป็น rank ของเกมอุ้ยโอ้โหในซึโกะมี skin นี้ด้วยทุกคน ว้าวโคตรเท่โคตรตึงเดี๋ยวดูทีมอันดับหนึ่งกันดีกว่านะทุกคน อันนี้เหมือนเขาใช้เป็นเนซึโกะนะครับผมแล้วก็มีมูซันนะครับผมโอ้ยตัวนี้ใช้ได้ยาวๆนะทุกคน อ่ามันชื่ออะไรนะเนี่ยหมูป่าตัวนี้อ่าแล้วก็จะมี ตัวนี้ด้วยอสูรที่อยู่ข้างๆกับธรรมโยะนะครับผมแล้วก็เป็นปลาตะกั่วนะทุกคนนะนี่ของทีมอันดับหนึ่งนะทุกคนไม่ว่าสี่สิบละ อ่าก็ประมาณนี้เรา add อันดับหนึ่งไปก่อนเลยดีกว่าดูซิว่าเขาจะรับเราไหมนะ อยากได้เนซึโกะทุกคนเท่มากดูดิ ไปถึงสองแดงนะผมน่าจะเป็นเนซึโกะร่างโตนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ตอนไหนนะทุกคนเราได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่าเดี๋ยวทีมของเรากันก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราไปอัพเซนิสึกันก่อนนะครับทุกคน อ่าเราปั้นตัวนี้ได้ยาวๆนะตัวห้าดาวนะตัวนี้โอเคอันดับหนึ่งใช้นะใช้ตามเลย ตัวยี่สิบแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนอันนี้เป็นอะไรอ่ะส่วนของกระเป๋านะอันนี้ทุกคนอ่าเป็นของพวกใส่นะอันนี้เป็นอะไร อันนี้พวกยังไม่ปลดล็อกนะทุกคนอ่าเดี๋ยวไปดูสุ่มกันดีกว่ามีให้เราสุ่มฟรีด้วยนะหนึ่งครั้ง อืมได้มาใช้ไม่ใช้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ รับของโอเค ทีนี้เราก็สามารถไปเล่นสู้ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเคลียร์ stage นะ อ่า gameplay ก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็คือเรื่อยๆเลยนะครับผมผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ บอกเลยว่าสนุกมากครับผมเล่นแบบเพลินๆนะครับผมโอเคเป็นเนื้อเรื่องไป ซัด skill เข้าไปต่อครับผม เท่ๆเลยก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ น้องเนซึโกะ skin แบบเมื่อกี้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าเราต้องเติมนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูตรงนี้อ่านี่เป็นรางวัลออนไลน์นะครับผมทุกคนได้รับพวกของพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละอย่างอันนี้มีอะไร อ่านี่ก็คือการสุ่มแบบเร็วๆนั่นเองอันนี้จะเป็นรางวัล login นะครับผมเดี๋ยวดูซิได้อะไรบ้างนะครับ โอเคนี้ล่ะโอเคได้ของรับมาให้หมดก่อนนะครับ ต่อไปเป็นอะไรกล่องตรงนี้โอ้เป็นแพ็คเติมนะครับผมแต่ว่าจะมีของฟรีให้เราอยู่ตรงนี้ รับมันเลยสวยๆครับนี่คืออะไร โอเครับมาเหมือนกันนะเป็นเพชรนะพวกนี้ สู้กันต่อเลยทุกคน เจอหน่วยพิฆาตอสูรแล้วนะโอเค สวยๆนะครับ โอเคสักครู่นะครับคุณผู้ชมเราลุยกันยาวๆนะครับผมวันนี้โหคือแบบตัวเกมมันเล่นเพลินมากนะทุกคนถ้าใครสังเกตนะผมถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้กับผมหรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม อืมโอเคเราเจอ <coughs> บอสแล้วนะคุณผู้ชม มา ซัด skill เข้าไปรัวๆโอ้โหเราแพ้นะทุกคนโอ้จบเลยนะครับผมสู้ไม่ได้นะฮะสักครู่นะ โอเคมันน่าจะเป็นเรื่องบังคับแพ้นะอันนี้ โอเคมีเนสโกะนี่ไงเนสโกะร่างโตทุกคนน่าจะเป็นร่างนี้แหละครับผมที่ top serv เขาใช้กันนะแต่ว่าอันนั้นเป็น skin นะทุกคน เราจะได้ตอนไหนครับเนี่ยหรือว่าเราต้องไปหาโค้ดหรือหาอะไรมาหรือเปล่าครับทุกคน อ่านี่ไงเป็นแพ็กเติมนะครับผมก็ จะใช้ประมาณหกหยวนนะทุกคนในการเติมก็จะได้น้องเนสโกะอ่าเป็นแพ็กเริ่มต้นนั่นเอง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็คือเติมนิดหน่อยเองเราก็จะได้น้องเนสโกะมาแล้วพร้อมกับของแดงอีกตั้งสี่ชิ้นด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะแต่ผมยังไม่เติมนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆไปเติมกันทีหลังแล้วกันโอเค ซัด skill ไปทีนี้โจมตีไปรัวๆครับผมเนสโกะซัด skill เข้าไปอืมตามด้วยตัวนี้นะผมอาร์เซนิสึโอเซนิสึไม่มี skill เลยครับผมแบบว่าไม่มีเข้าฉาก cutscene นะโอ้โหจบแล้วน่าจะต้องเป็นเซนิสึร่าง ห้าดาวนะครับทุกคนโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย อีกสักสองสามด่านนะทุกคนไปกันยาวๆนะก็ ตัวเกมก็มีประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากก็แค่เราอัปเกรดตัวละครแล้วก็เคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ เป็นแต่ว่าเป็นภาพใหม่นะทุกคนอ่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมถ้าอย่าลืมนะผมถ้าใครที่อยากจะเล่นเกมนี้กับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมอ่าแอป X เจ็ด Game นะครับผมสามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ